สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณ ค่ะ การดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวม ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ มาดูนะคะว่าพลังงานนะคะเป็นแบบไหนคะวันนี้ไม่มีลัคนาหรือราศีนะคะ มาดูนะคะว่า เนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณนะคะเขาคือใคร ก่อนจะดูเนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณมาดูก่อนค่ะว่าพลังงานของคุณในตอนนี้เป็นแบบไหนนะคะขออนุญาตดูนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้เป็นแบบไหน สี่ไม้ สองเหรียญ สองดาบ The Chariot หกเหรียญ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณตอนนี้เหมือนคุณกำลังคิดมาก คิดเยอะบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ เหมือนกับกำลังคิดวิเคราะห์ หรือว่าจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณกำลังจะ balance ความรู้สึกของตัวเองอยู่ในตอนนี้ เหมือนคุณได้เจอใครบางคนนะที่เป็นสี่ไม้ของคุณ แล้วคุณคิดว่าคุณอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับเขา อยากจะมีความมั่นคงกับเขาหรือเธอคนนั้น คุณอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะหกเหรียญ คุณอยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เหมือนคุณได้เจอคนที่ใช่ คนที่คุณอยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมด้วยเลยนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณ แต่ดูเหมือนคุณกำลังอยู่ในช่วงของการวิตกกังวล กลัวผลลัพธ์ที่จะทำหรือว่ากำลังคิดที่จะตัดสินใจเนี่ย กลัวว่าจะผิดพลาดนะแต่ในใจคุณเนี่ยอยากจะเดินหน้ากับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อันนี้ใช่พลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ มาดูนะคะว่าใครจะเข้ามาเป็น ใครที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณ ขอดูพลังงานนะ ใครที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณ ใครที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณนะคะ King of Cups สี่เหรียญ Page of Pentacles The Moon The Magician ใครนะคะที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่เก่งมีความรู้ความสามารถเป็นคนฉลาดทำงานหลายอย่างในขณะเดียวกัน เขากำลังคิดหาวิธีที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณนะ The Moon มองดวงจันทร์และคิดถึงคุณนะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนแดนไกลกับคุณได้ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้นะ เขาอาจจะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวหรือว่าอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ เขามีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณ เขาเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เขาอยากจะดูแลคุณ เขาส่องคุณ เขาก็มีความหึง มีความหวงคุณด้วยนะคะ เหมือนกับไม่อยากให้ใครใกล้คุณเลยนะคะ อยากจะแสดงตัวตนให้คุณได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ The High Priestess สามดาบ Lover Two of Wands Wheel of Fortune เขาคนนี้นะคะ แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ ตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้ เขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณได้นะคะ เขามีความสนใจใคร่รู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่ เขาคนนี้อยากจะให้กงล้อแห่งโชคชะตานำพาคุณและเขามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเขาอาจจะเป็นคนในอดีตของคุณที่เคยทำให้คุณเสียใจมาก็ได้นะ ในอดีตครั้งก่อนเป็นสามดาบ มีความผิดหวังเสียใจเกิดขึ้น หรืออีกในกรณีหนึ่งก็คือเขาอาจจะเคยอกหักเสียใจมาก่อนได้นะ กับความรักความสัมพันธ์ในอดีต แต่เมื่อเขามาเจอคุณนะ เขาได้รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ คุณเป็นคนที่เขาเฝ้าตามหาก็ได้นะ The Lover คุณเป็นคนที่เขารักนะคะ เขาคนนี้อาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้นะคะ ไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รับรู้เหมือนแอบซ่อน เก็บซ่อนเอาไว้ เขาเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ หรือว่าคุณและเขาอาจจะสื่อกันได้ทางจิตวิญญาณ อาจจะมีการฝันถึงกัน โทรจิตถึงกันได้ แปดไม้ Six of Swords King of Swords High Priestess The World เขาคนนี้นะคะ เหมือนคุณและเขานะเป็นคนที่สามารถสื่อกันได้ทางจิตวิญญาณได้นะ มีการโทรจิตถึงกัน มองดวงจันทร์นะ มีการมองดวงจันทร์แล้วก็คิดถึงกันด้วยนะคะ ในบางท่าน เขาได้ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองแล้วที่มีต่อคุณนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณเป็น The World ของเขา คุณเป็นโลกทั้งใบของเขานะ ที่เขาคิดถึง เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะหากคุณมีปัญหามีความไม่เข้าใจกัน เขาอยากจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆเหล่านี้นะ ไปพร้อมกับคุณ เขามีแสงสว่าง มีความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แปดไม้ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะโอกาสใหม่ เสียสละ อบายมุข เราสองสามคน วัฏจักรเขาหรือคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เสียสละนะ ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับเป็นจิตอาสาได้ Light Worker Star Seed ได้นะคะ คุณหรือเขาอาจจะมีการเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ อาจจะเปิดร้านกาแฟได้ ร้านคาเฟ่ได้นะคะในบางท่านนะ ในเป็นพลังงานบางท่าน ถ้าไม่ใช่สามารถ เอ่อ เลื่อนผ่านได้นะคะ ก็คือบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องเราสองสามคน เขาอาจจะเป็นคนเคยเจ้าชู้มาก่อนก็ได้นะคะ หรืออีกกรณีที่หนึ่ง เอ๊ะ อีกกรณีหนึ่งนะ เป็นกรณีที่สอง คือเขาอาจจะเคยมีความผิดหวังเสียใจกับเรื่องความรักมาก่อนได้นะคะ แต่เขาเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาแล้วนะคะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เหมือนตอนนี้เขาแอบส่องแอบมองคุณหนักมากนะคะ คุณมีผลกระทบต่อจิตใจของเขาในช่วงเวลานี้ ต้องมีสติ คำอธิษฐาน นางฟ้า มั่นใจ เทวดา เขาคนนี้นะคะ อยากจะนำความรักความรู้สึกดีมามอบให้กับคุณ เนี่ยเขาหากคุณเป็นหญิงเขาก็มองว่าคุณเป็นนางฟ้าในใจเขา แต่หากคุณเป็นชายเขาก็มองว่าคุณเป็นเทวดานะคะ อยากจะมามอบความรักหรือแสดงออกซึ่งความรักให้กับคุณได้รู้ เขาหลงเสน่ห์คุณนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ใช้คำพูดในการทำงานได้นะ หรือว่าคุณอาจจะมีการออกสื่อหรือว่าใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวอะไรของคุณได้ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ แล้วก็รู้สึกหลงเสน่ห์คุณนะในการพูดในการเป็นตัวของตัวเองในสิ่งที่คุณได้แสดงออกมา ตอนนี้เขาอาจจะมีการรวบรวมความกล้ารวบรวมสตินะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็มีการอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ดูไพ่ยานโลกนะคะ อยากจะบอกอะไร อาจจะเป็นเรื่องทั่วไปได้ ระแวง ดูแล คนน่ากลัวกว่าผี ชุมนุม ไพ่บอกว่านะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมีใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับตัวบุคคลนะที่มีความไม่หวังดีกับคุณ ไพ่บอกว่าออกมาเตือนก็ได้นะคะ ว่าขอให้คุณระมัดระวังตัวนะคะ กับบุคคลคนหนึ่ง อาจจะมาในรูปของคนดีนะคะ แต่แท้แต่แท้ที่จริงแล้วเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แอบแฝงอยู่ เขาอาจจะไม่จริงใจกับคุณนะคะ เขาอาจจะคิดไม่ซื่อกับคุณได้นะ แต่ว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ชุมนุม คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดูแลคุ้มครองคุณอยู่ แต่ว่าในเรื่องของการไว้ใจคนนะ ก็ขอให้คุณระมัดระวังตัวนะ อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะ บางทีคนเรา รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ ต้องคอยดูบางสิ่งบางอย่าง หากเป็นเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ก็ขอให้คุณได้หมั่นตรวจสอบนะสิ่งต่างๆ อย่าไว้ใจบุคคลรอบตัวคุณนะคะ เพราะว่าในเรื่องของเงินไม่เข้าใครออกใครนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับนี้ สวัสดีค่ะ